มีวิธีการสร้างอารมณ์ของตัวละครยังไงครับ
ก็แบบว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ romantic comedy เนาะแต่ว่ามันก็ยังมีความดราม่าปนอยู่
เออ อืม
ก็อยากให้เล่าถึง เวลาทำซีนอารมณ์อะไรอย่างงี้
อา
อ่าพี่บูมเล่าก่อนเลย
ก็สำหรับบูมเนาะถ้าเกิดว่าเป็นซีนอารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยบูม จะมีวิธีคิดมากกว่าวิธีคิดว่าเฮ้ยในซีนเนี้ย ถ้าเกิดว่าตัวละครรู้สึกแบบเนี้ย
อืม
มันจะเป็นยังไงแบบเราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นคิดแบบเดียวกันอะไรทุกอย่างเพราะเราเป็นตัวเขาแล้วไงตอนที่เราต้องถ่ายทอดเนาะ
อืม อืม อืม
ใช่ดังนั้นก็จะไปหาที่เงียบๆทำ เสียมากกว่าอาจจะเป็นห้องน้ำหรือเป็นอะไรที่เราสามารถอยู่คนเดียวรู้สึกแบบรู้สึกว่าเป็นที่ส่วนตัวเนาะ
อืม อืม
ใช่แล้วก็ทำซีนอารมณ์พอเราพร้อมปุ๊บ เราก็เข้าฉากเลยแต่ว่ามันก็มีเวลาจำกัดของมันเหมือนกันใช่
ใช่เพราะว่าการทำงานเราก็ต้องแข่งกับเวลาเนาะอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อืม
ใช่
ก็แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ
แบบพอใจ
ใช่พอใจในซีนอารมณ์ของตัวเองเหมือนกัน
อา ของผมซีนอารมณ์อะครับของผมแบ่งเป็น2 part
อืม
part ที่แบบว่าโอเคเรามาปั๊บเราร้องไห้เลยกับ
อืม
อีก part หนึ่งก็คือแบบเหมือนเราคุยไปสักพักแล้วตัวละคร ร้องไห้อะไรเงี้ย
อา
ถ้าใน part ที่ร้องไห้เลยอะครับผมจะพยายามหาเพลงที่มันตรงกับอารมณ์ตัวละครตอนนั้นเพราะผมรู้สึกว่าเพลงมันเป็นตัวกลางที่ทำให้เราเข้าถึงอารมณ์ได้อะไรเงี้ยครับคือถ้าวันหนึ่งไม่มีใครเข้าใจเราผมว่าเพลงก็เข้าใจเราอะไรเงี้ย
อา อืม
แล้วทำ emo flow emo flow ก็คือเหมือนแบบปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกแบบเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
แต่ถ้าใน part ของที่แบบว่าเราต้องพูดคุยกันไปก่อนเนี่ย ผมจะพยายาม เก็บคำพูดของผู้ที่เล่นกับเรามาเยอะๆ
อืม อืม
ใช่แล้ว เหมือนพยายามแบบ รับเข้ามาจนมันถึงจุดที่แบบโอ้โฮเราแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมรู้สึกว่ามันต้อง repeat เนาะ
อืม
การที่แบบเออ
การ repeat กับแบบคู่เล่นของเรามันสำคัญเนาะ
ใช่แบบเขาพูดอะไรมาเฮ้ยเราต้องรับรู้ก่อน
ใช่
แล้วเราถึงจะรู้สึกได้
ใช่
ใช่
ส่วนตัวคิดว่ายากไหมเหรอ
สำหรับบูมเนาะส่วนตัวคิดว่ายากครับด้วยความที่มันเป็นอารมณ์อะเนาะ
อืม
บางทีเรารู้สึก คนดูอาจจะไม่รู้สึกก็ได้
อืมใช่
ใช่ดังนั้นเราต้องรู้ว่าเฮ้ยระดับไหนที่เราเล่นออกไปแล้วอยู่หน้ากล้อง
อืม
แล้วเขาจะรับรู้ได้ว่าเออเราคิดแบบนี้
ใช่ในส่วนของผมยากไหมล่ะครับ เอาถ้าพูดกันตามตรงเลยก็ยากเหมือนกันเพราะว่า คือ แบบผลงานที่มันผ่านมาของผมอะ drama น้อยมาก
อ
ใช่แต่พอืมาเรื่องเนี้ยเรียกว่า
ม
drama ค่อนข้างเยอะแล้วกันถ้าเทียบกับแบบเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่า ในบางซีนอะ ตัวเองก็อาจจะทำได้ไม่ดีใช่เพราะด้วยแบบประสบการณ์หรืออะไรต่างๆแต่ผมรู้สึกว่า
อืม
โดยรวมอะ ผมพอใจกับผลงานนะ
อืม
เพราะว่า คือณจุดๆนั้นผมว่าผมทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย
อ
ก็เลยื
ม
ถามว่ายากไหมก็ยากแหละครับแต่ถามว่า ทำออกมาแล้วเป็นยังไงผมบอกเลยว่าผมไม่เสียดาย
อา
ในนิยายกระแสตอบรับดีมากๆ รู้สึกยังไงบ้างที่ต้องมารับบทนี้ครับ
ครับก็ด้วยความที่กระแสตอบรับของนิยายเนี่ยดีมากๆเนาะ
อืม
แล้วเราสองคนรู้สึกกดดันไหมในการมารับบทฟิลและอนาในซีรีส์เรื่องนี้เนาะ
ครับ
ก็ รู้สึกกดดันนะครับเพราะว่าในนิยายเนี่ยจะมีบางอย่างที่ไม่ได้เหมือนกับในซีรีส์
อืม
อาจจะมี เขาเรียกว่า
คือพอมันเป็นนิยายอะพอให้ดัดแปลงมาเป็นซีรีส์อะมันอาจจะมีบทบางส่วนที่
ใช่
ละเอียดอ่อนอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเหมาะสมที่สุดในแบบฉบับซีรีส์
อาใช่เราต้องปรับมา ใช่ในแบบฉบับของเราสองคนน่ะ
อืม ใช่
ใช่ในนิยายอาจจะ ดูยืดเยื้อหรือว่าอาจจะดูแบบเขาเรียกว่ายังไงแบบอีกสักขยี้ซีนนั้นยาวๆได้
อืม
แต่บางทีในซีรีส์เนี่ยอาจจะต้อง จบโดยที่เรารู้แบบเขาเรียกว่าอะไรรวบรัดมากกว่า
อืม
เออใช่แต่ว่าถามว่าความสนุกหรือว่า ความแบบดราม่าหรือว่าความ comedy อะไรเงี้ย
อืม
มีครบเหมือนกันหมด
ใช่
ใช่
ครับผมก็สำหรับของผมเนาะถามว่า รู้สึกยังไงอะครับอย่างแรกเลยทุกคนต้องมีอยู่แล้วความกดดันใช่ก็กดดันมากแต่ในเวลาเดียวกันน่ะผมก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มารับบทตัวละครนี้เพราะว่า
อืม
หนึ่งเลยรู้สึกว่า
อา
เราชอบตัวละครหมออนามากอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบซีรีส์เขากระแสตอบรับดีอาจจะมีนิดหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเรากลัวเราทำไม่ได้ด้วยเวลาที่แบบมีเยอะในการเตรียมตัวอย่างเงี้ย
ใช่
ความรู้สึกพวกเนี้ยมันก็จะลดลง
ใช่
ใช่ครับ
3 เรื่องที่เคยทำมาผลตอบรับดีมาก คาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ใช่เพราะว่าคราวที่แล้ว feedback ดีมากๆเนาะจากทศรากลรักรุ่นพี่แล้วก็เหนือพระรามแล้วพอมาเรื่องเนี้ยด้วยความเป็นอาณาจักรเดียวกัน universe เดียวกันเนี้ย จริงๆนิ้งกดดันมาก <laughs> จริงๆนิ้งกดดันแล้วก็คาดหวังที่จะทำให้มันดีตั้งแต่แบบตั้งแต่ทำบทเนาะแล้วก็ตั้งแต่ออกกองหรือว่าในแง่ของโพสต์ตัดต่ออะไรเงี้ยทุกคนเลยครับทุกคนทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงพวกเราพยายามที่จะทำให้มันออกมาถูกใจ แล้วก็ให้คนดูเนี่ยชื่นชอบมันมากๆ เพราะว่าในทุกๆคิวในการหลังจากออกกองเสร็จอะ นิ้งอาจจะมีการคุยกับแบบน้องๆนักแสดงบูมกับบิ๊กบูมตลอดว่าแบบทำยังไงให้คนดูเขาดูเราตั้งแต่แบบ EP 1 แล้วก็ติดใจแล้วก็ดูจนจบอะไรเงี้ยมันกดดันมากๆค่ะ แต่ว่า คิดว่าสิ่งที่เราทำมาด้วยกันทั้งหมดทั้งทีมงานทั้งนักแสดงทุกคนคนดูจะชอบ
แล้วจะมีภาคต่อไหมครับ
จริงๆคำตอบเนี้ยขึ้นอยู่กับคนดูทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิด feedback ของเรื่อง Future เรื่องเนี้ยมันออกมาดีเนาะเราก็จะมีอาจจะมีโอกาสที่จะได้ทำเรื่องต่อไปที่เป็นภาคต่อของนิยายเรื่องนี้อีก ให้ทุกคนได้เห็นตัวละคร เติบโตเป็น ตัวละครในซีรีส์นอกเหนือจากนิยายไปอีกค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ
มีการเล่นนอกบทกันบ้างไหมครับ
พูดถึงการทำงานในกองถ่ายเนาะ
ใช่
ว่าเรามีการเล่นนอกบทกันบ้างไหมนะครับก็มีบางฉากเนาะ
ใช่
แต่ว่าจะไม่ได้เยอะอะไรมาก
อืม
ส่วนมากอาจจะเป็นการแบบเฮ้ย แกล้งกันอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ให้มันเป็น feel แบบคล้ายๆตัวเรา
อืม
ใช่เหมือนปกติถ้า feel เราหยอกล้อกันยังไงแล้วถ้าในซีนนั้นน่ะเป็นซีนที่แบบเป็นฉากแบบน่ารักแล้วรู้สึกว่าเติมตรงเนี้ยเข้าไปอะมันก็จะเป็นมันจะมีความเป็นตัวเราสองคนอะเนาะ
อา
เออตรงนั้นก็มีบ้างครับใช่
ของผมเหรอครับถามว่ามีไหมมีครับจำ มีประมาณหนึ่งแล้วกันแต่ซีนหนึ่งที่จำได้ก็คือว่าเป็นซีนที่อยู่ในรถครับตอนนั้นเหมือนฟิวทะเลาะกับแม่เนาะแล้วมาส่งหมออนา
อืม อืม
จริงๆอะตาม situation อะซีนนั้นน่ะหมออนาผู้กำกับไม่ได้บอกว่าให้ร้องไห้นะครับแต่ผมอะ
อืม
เหมือนตอนเข้าไปเล่นอะมันมีความรู้สึกที่แบบว่า เรากลัวเสียคนคนนี้ไปจังเลยมันความกลัวมันมีอยู่เยอะมากอะเพราะว่า
อืม
แม่เขาเข้ามาแบบครั้งแรกที่แม่เขาเจอเรามันก็แบบเป็น mood อย่างงี้แล้วอะอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้ผมแบบ ร้องไห้ในซีนนั้น
อา
อะไรเงี้ย
เห็นว่านักเขียนได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการทำซีรีส์ด้วย เล่าให้ฟังหน่อยครับ
แป้งฝุ่นพี่แป้งฝุ่นก็เราเคยร่วมงานกันเนาะตั้งแต่เรื่องที่3เรื่องที่แล้ว พอเราได้มาทำเรื่องเนี้ยด้วยกันอะเหมือนกันครับทุกอย่างที่เราทำไปในเรื่องที่แล้วอะเราก็พยายามจะมาปรับให้มันดีขึ้นปรับให้มันแบบโอเคเราฟัง feedback จากเรื่องที่แล้วแล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยแหละแล้วเราก็อยากที่จะพัฒนาเหมือนทั้งนิ้งทั้งพี่แป้งก็พัฒนาไปด้วยกัน เราก็แชร์กันตลอดตั้งแต่ช่วงทำบทค่ะ จนณวันออกกองอ่ะพี่แป้งฝุ่นก็มีแวะมากองบ้างบางคิวอะไรเงี้ยเราก็แบบจะหันไปถามว่าเฮ้ย character เนี้ยมันโอเคไหมเพราะอย่างที่นิ้งบอกว่าเราอ่ะไม่อยากให้มันกลืนนิยายไปทั้งหมดเราอยากให้แฟนนิยายที่กลับมาดูเรื่องเนี้ยเขายังรู้สึกอินเหมือนที่เขาอ่านนิยายเหมือนภาพที่เขาคิดไว้ตั้งแต่แบบมันเป็นตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละความโชคดีของเราคือเราเคย work กันมาแล้วแล้วเราก็เลย work กันได้ง่ายขึ้น คุยกันง่ายขึ้นแล้วก็รับฟังกันเสมอค่ะ
แล้วซีรีส์เรื่องนี้จะให้อะไรกับคนดูครับ
ไม่ใช่แค่ซีรีส์เรื่องเราแล้วกันผมรู้สึกว่า
อืม
ซีรีส์วายต่างๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
อืม
เขาสิ่งหลักๆเลยที่ซีรีส์วายต้องการจะสื่อคือความรักมันไม่ได้มีรูปแบบ
อืม
ว่ามันต้องเป็นชายหรือหญิงหรืออะไรเงี้ยความรักมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยใช่
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่า มันคือ สิ่งที่ แบบว่าความรักมันคือสิ่งสวยงามอะ
อืม
ถึงเป็นแบบชายรักชายหรือแบบหญิงรักหญิงหรืออะไรก็ตามอะแต่มันก็คือความรักแค่นั้นใช่มันไม่ได้มีอะไรมาจำกัด
อืมใช่ อืม
อืม
ครับ
อ่ะแล้วของพี่บูมคิดว่าไงฮะ
ครับก็ในมุมของบูมเนาะบูมมองว่าซีรีส์เรื่องนี้จะให้อะไรหลายๆอย่างเลย
อืม
คืออย่างแรกเนาะถ้าสำหรับ คนที่ชื่นชอบเราสองคน
อืม
ก็คงได้เห็นมุมที่เราสองคนเป็นฟิลกับหมอนา
อืม ใช่
แล้วก็เป็นมุมที่มีความน่ารัก หรือว่า
อืม
งอแงใส่กันอย่างนี้ใช่ก็อาจจะได้
อ่า
feel แบบบางทีอาจจะได้จิกหมอน
เพราะว่าแบบอาจจะแบบเห็นในรายการหรืออะไรที่มันผ่านมาเราตีกันบ่อยไง
เออ เออเราอาจจะเป็นแบบดูออกแนวแบบชอบแบบเฮ้ย
เออ ทะเลาะกันอะไรเงี้ย
แอบ แอบแบบทะเลาะกันเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยอาจบางทีตอนนี้อาจจะได้เห็นมุมที่แบบ
เออ
เป็นฟินจิกหมอน
ใช่ครับก็มาดูกันเยอะๆฮะนานๆทีรักกันนะครับ
เออ ใช่ ใช่แล้วก็สิ่งที่ซีรีส์เรื่องนี้อาจจะให้กับทุกๆคนได้เห็นในสังคมเนาะ
อืม
ก็คืออย่างที่บิ๊กบูมบอกแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องของปัญหาเนาะ
อืม
ความเข้าใจในครอบครัว
อืม
ใช่ว่าคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยเขามองเราในมุมไหน
อืม
แล้วตัวเราเนี่ยมองความรัก ของเราเนี่ยในมุมไหน
อืม
ใช่มันก็จะมีปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนาะผมว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นกรณีศึกษาของหลายๆครอบครัวให้ดูได้เหมือนกันได้ครับ
ใช่ อืม
เบื้องหลังความฟินยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามได้ในเบรกต่อไปครับ
เผลอรักเธอจนได้หยุดยังไงไม่รู้เลย เกิดมาไม่เคยจะเป็นขนาดนี้